อาจารย์คะหลายคนมีข้อสงสัยค่ะว่าระหว่างดอกกระเจียวกับดอกปทุมมาเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นดอกกระเจียวนะคะ กระเจียวเนี่ยก็คือช่อดอกเขาเนี่ยจะสั้นนะคะ แต่เขาจะมีสีของกลีบประดับเนี่ยสดใส แล้วถ้าอย่างเราดูง่ายๆ คือที่ดูที่ดอกจริงค่ะ ดอกจริงเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก้านช่อดอกเขาจะอยู่ใต้ทรงพุ่มของใบ นี่คือลักษณะสำคัญของกระเจียว อันนี้นะคะเป็นปทุมมา ปทุมมาเนี่ยก้านช่อดอกเขาจะยาว แล้วกลีบประดับเนี่ยนะคะเขาจะมีกลีบประดับด้านบนกับด้านล่างนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะไม่มีสีสดใสนะคะ แต่ด้านบนเนี่ยจะมีสีสดใสนะคะ อันนี้เราสังเกตได้ง่ายคือดูที่ดอกจริง ดอกจริงเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้คือกลุ่มของปทุมมา หลักๆเนี่ยค่ะที่ความแตกต่างว่าปทุมมากับกระเจียวก็จะมีแค่นี้ค่ะ